ตำกุ้งสดรสนัวๆค่ะ โขลกพริกสดพริกแดงจินดา เอาเกลือ น้ำตาลใส่ลงไป กระเทียมค่ะ โขลกพริกกับกระเทียมให้แตก เอาถั่วฝักยาวใส่ลงไปค่ะ โขลกให้แตก มะเขือเทศค่ะ น้ำปลาร้าสองทัพพี น้ำปลาเครื่องทัพพีค่ะ มะนาวนี่ใส่ลงไปหนึ่งลูก หนึ่งลูกจะผ่าได้สามซีก ผงนัวค่ะ แล้วก็โขลกเข้าทุกอย่างให้เข้ากัน เอาเส้นบักมะละกอใส่ลงไปค่ะ หน่อไม้ต้ม กุ้งสดตัวใหญ่ๆพี่น้องใส่ลงไป โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำคุเล่คุเล่ให้เข้ากันค่ะ ตำกุ้งสดรสแซ่บๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อใครอยากกินนำมาเด้อมาเด้อ